ดีครับจากร้าน Kuruma นะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะครับ ซีรีส์ของ บี เอ็ม นะฮะ บี เอ็ม นะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้ากาก common หลายๆรุ่นแล้วนะครับ เป็น สิบสอง นิ้วนะครับ อย่างตัวนี้เป็น อี หกสิบ นะฮะ อี หกสิบ อี เก้าสิบ นะครับ อี หกสิบ อี เก้าสิบ นะครับ ตอนนี้ทางร้านมีอยู่ประมาณ สี่ รุ่นนะฮะ ห้า รุ่นครับ ห้า รุ่น ทั้งหมดจะเป็น สิบสอง นิ้วนะครับ ขึ้นอยู่กับระบบของเครื่องระบบของรถนะครับ ระบบของรถจะมี ซี ไอ ซี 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 เอ็น บี ที นะครับ ประมาณ สาม รุ่นหลักๆนะครับ ปีก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับ ถึง สิบสาม สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็น เอฟ สามสิบ นะครับ เอฟ สิบ นะครับ ตัวนี้ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า นะฮะ เอฟ สิบห้า ตัวนี้ เอฟ สิบห้า นะครับ แล้วก็มี เอฟ ศูนย์หนึ่ง อีกรุ่นนะครับ เอฟ ศูนย์หนึ่ง เอฟ ศูนย์หนึ่ง จะเป็นซีรีส์เจ็ดนะครับ ซี เอ ซี System นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้จะมารีวิวการใช้งานนะครับ ตอนนี้รุ่นนี้จะเป็นรุ่นล่าสุดนะครับ แปด Core Snapdragon นะครับ แปด Core Snapdragon นะครับ แรม สี่หกสี่ นะฮะ Qualcomm นะครับ Android สิบเอ็ด แล้วนะฮะตัวนี้แล้วก็จะเป็นใส่ซิม สี่จี ได้นะฮะ ใส่ซิม สี่จี ได้อยู่ด้านข้างๆนะครับผม นี่ฮะ ซิมใส่ด้านนี้นะครับ ซิมกับ เอส ดี นะครับ YouTube Google Map ใช้งานได้นะครับ สมบูรณ์รวดเร็วนะครับ หน้าจอเป็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แบ่งสองหน้าจอได้นะครับ Google Map ได้ครบนะครับ ระบบเสียงจะเข้าทาง เอ ยู เอ็กซ์ ของรถนะครับเข้าหน้าจอเดิมได้นะครับ ระบบจะเข้าหน้าจอเดิมได้นะครับ อันนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ เล่นก็ไป Android ทั่วไปนะครับ มี CarPlay ให้ในตัวนะครับ ผ่านแอป Z-Link นะครับ ต่อบลูทูธนะครับ แอป Z-Link นะครับ ตัวนี้เป็น CarPlay ได้นะฮะ เป็น CarPlay CarPlay Wireless CarPlay เสียบสายแล้วก็ Android Auto นะฮะ ตัวนี้ Google Map ได้นะครับ ครบถ้วนนะฮะ เมกะบางนา เมกะบางนา อันนี้ต้องต่อไม้นิดนึงนะฮะสำหรับใช้งานสั่งเสียงนะครับผมตัวนี้ การใช้งานก็เข้าระบบเดิมรถได้นะครับ มี Odometer ให้นะครับ ตัวนี้น่าจะหลายสีอยู่นะฮะตัวนี้นะครับผม โชว์ข้อมูลรถนะครับ ตั้งค่าเพิ่มกล้องได้นะฮะ เพิ่มกล้องได้ ระบบก็ เนี่ยฮะมันสามารถเซตได้หลายแบบนะหน้าจอ อ่าแล้วก็ เซตประตูเซตอะไรอย่างเงี้ยครับของ บี เอ็ม นะครับผมตัวนี้ แต่นี้จะเป็นจอที่ common เลยนะฮะ สิบสอง นิ้วนะครับ มี เอ็กซ์ ห้า นะฮะ เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ สาม นะครับ เอฟ สิบ นะครับ แล้วตัวนี้ เอฟ สามสิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่าย รูปแต่ละรุ่นให้ดูนะครับผม อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะฮะสำหรับ รุ่นของ บี เอ็ม ณ ปัจจุบันนะครับ แล้วจะมีตามมาเรื่อยๆนะครับสำหรับ จอไซส์ สิบสอง นิ้วทั้งหมดนะครับของ บี เอ็ม นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ